สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์นะครับในฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยเบาบางไม่ได้อัดแน่นเหมือนฟุตบอลปกติทั่วไปในทุกวันนะครับแต่ก็ยังมีโปรแกรมฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยให้เราได้ลุ้นให้เราได้ติดตามเชียร์ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกากัลโช่เซเรียอาอิตาลีหรือเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งวันนี้นะครับหนึ่งตัวชัวร์ของเรานะครับเราจะไปลุยในศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างนะครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้เจอกับพอร์ตสมัธแต่ก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับส่วนคู่อื่นนะครับนอกเหนือจากคู่ระหว่าง ดาร์บี้เคาน์ตี้กับพอร์ตสมัธนะครับถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็สามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ อ่าหรือ แอท เจ ดี เก้า เนี่ยเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมนะครับในแนวทางเนี่ยก็จะมีฟุตบอลสดในการนำเล่นประจำวันทุกๆวันกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้หนึ่งตัวชัวร์หน้าช่องเราไปลุยกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันเลยดีกว่าซึ่งวันนี้นะครับคู่ระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้กับพอร์ตสมัธนะครับจะแข่งในเวลา ตีสาม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งสองทีมนะครับเป็นทีมที่อยู่ในโซนท้ายตารางทั้งคู่เลยดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับตอนนี้อยู่อันดับสิบหกของเดอะแชมเปี้ยนเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ส่วนนะครับพอร์ตสมัธเนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่าอยู่ในโซนตกชั้นทั้งคู่แต่ผลงานเนี่ยรู้สึกว่าจะสวนทางกันนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้าน ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยยังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับส่วนพอร์ตสมัธเนี่ยเรียกได้ว่าทำผลงานเนี่ยเริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วห้านัดหลังสุดนะครับแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเองช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยแพ้เยอะไปหน่อยเลยครับเลยทำให้อยู่อันดับท้ายๆตอนนี้ผมบอกว่าพอร์ตสมัธนะครับกำลังคืนฟอร์มเก่งกลับคืนมาน่าจะขยับหนีโซนตกชั้นได้อีกไม่นานนะครับซึ่งวันนี้นะครับเจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า ซึ่งการต่อราคาเนี่ยเรียกได้ว่าต่อเพราะว่าเล่นในบ้านแท้ๆเลยเล่นในบ้านอย่างเดียวเรทราคาเลยต่อ ศูนย์จุดห้า เพราะว่าผลงานเนี่ยมันช่างสวนทางกับเรทราคาต่อรองกันมากเลยผมบอกว่าการที่ดาร์บี้นะครับต่อครึ่งลูกเลยนะครับต่อ ศูนย์จุดห้า เนี่ยบอกว่ามันแพงเหลือเกินเพราะว่าคู่นี้นะครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าพอร์ตสมัธเนี่ยดูดีกว่าด้วยซ้ำแค่วันนี้ออกมาเป็นทีมเยือนผมบอกว่าวันนี้นะครับพอร์ตสมัธเนี่ยช่วงหลังนะครับฟอร์มกำลังเรียกว่ากำลังเข้าฟอร์มเลยกำลังอยู่ในช่วงเรียกความมั่นใจกลับคืนมามองว่าวันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนจะไม่แพ้แน่นอนครับส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้ผมบอกว่าไม่แน่นะครับวันนี้ฟอร์มเนี่ยกำลังย่ำแย่เลยหาความชนะไม่เจอวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะพังคาบ้านด้วยซ้ำนะครับเต็มที่นะครับคงเก็บได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเพราะว่าผลงานตอนนี้ต้องบอกเลยว่าห่วยแตกจริงๆสำหรับดาร์บี้เคาน์ตี้มองว่ามีโอกาส ตกชั้นด้วยซ้ำนะครับในปีนี้นะครับถ้ายังเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาไม่ได้วันนี้นะครับผมขอถือหางไปที่พอร์ตสมัธทีมเยือนก็แล้วกันสำหรับหนึ่งตัวชัวร์หน้าช่องนะครับสำหรับแนวทางคู่อื่นหรืออยากเจาะลึกข้อมูลที่ลึกๆให้มากกว่านี้นะครับทุกคนนะครับก็สามารถกดมารับได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับของบอลทูเดย์หรือ แอท เจ ดี เก้าหนึ่ง เข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวรับรองนะครับประทับใจกันแน่นอนครับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับฟุตบอลอังกฤษเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ไปที่ปอร์ตสมัตบีดีให้ทุกคนประทับใจนอน ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบอลทูเดย์ไลฟ์